เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เราไปต่อกันที่นโยบายเพิ่มรายได้และลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนค่ะผ่านโครงการต่างๆของรัฐบาลในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาทั้งการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อวันโครงการร้านธงฟ้าราคาประหยัดโครงการร้านถูกใจที่ตอนนี้ก็ดูจะเหมือนว่าแต่ละโครงการนั้นนอกจากจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาตามเป้าแล้วนะคะยังดูว่าน่าจะก่อปัญหาให้กับประชาชนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดหมายที่มีการฟันธงตั้งแต่แรกค่ะว่าท้ายที่สุดโครงการร้านถูกใจภายใต้การขับเคลื่อนของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนคงยากจะประสบความสำเร็จโดยง่ายโดยเฉพาะนายบุญชัยโชควัฒนาผู้บริหารใหญ่เครือสหพัฒน์ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆกับกระทรวงพาณิชย์ว่ากำลังเล่นผิดบทบาทและไม่มีทางประสบความสำเร็จไปได้ แม้ว่าคณะรัฐมนตรีจะอนุมัติงบประมาณก้อนใหญ่ในโครงการนี้ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทเพื่อแจ้งเกิดในร้านถูกใจทุกตำบลทั่วประเทศที่มีเป้าหมายสวยหรูเพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของประชาชนที่ต้องเผชิญกับปัญหาข้าวของราคาแพงจนหยิบจับกันไม่ลง โดยกรมการค้าภายในกำหนดให้มีผู้เข้าร่วมโครงการร้านถูกใจโดยจะต้องมีสินค้าจำเป็นต่อการครองชีพ ยี่สิบ รายการเป็นอาหารการกิน สิบสอง รายการได้แก่ข้าวสารไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำตาลทรายผงชูรสน้ำปลาปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนม ยู เอส ที ซอสปรุงรสเนื้อหมูเนื้อไก่และก็ของใช้จำเป็นประจำวันอีก แปด รายการได้แก่สบู่ยาสีฟันแชมพูผงซักฟอกแป้งผงโรยตัวน้ำยาล้างจานผ้าอนามัยยากำจัดยุงและแมลง แต่ปัญหาที่พบนั่นก็คือการกระจายสินค้าโดยไม่มีสินค้ามาป้อนให้หรือว่าได้รับสินค้าไม่ครบที่ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นั้นต้องสั่งให้กรมการค้าภายในปรับวิธีการบริหารจัดการใหม่เพื่อไม่เกิดความล่าช้าต่อการขนส่งอีก และอีกปัญหาหนึ่งค่ะนั่นก็คือปัญหารางพายะยางพารานะคะที่ตอนนี้ค่ะราคาตกต่ำซึ่งในวันนี้เครือข่ายสวนยางพาราค่ะรายย่อยทางภาคใต้ได้เข้าไปยื่นหนังสือกับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่เดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่อำเภอหาดใหญ่ด้วยความสงบค่ะพร้อมทั้งขู่ว่าหากไม่รับการแก้ไขเรื่องราคายางเตรียมพร้อมค่ะที่จะไปล้อมบ้านนายกรัฐมนตรี ในเรื่องนี้ค่ะที่หน้าโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากลุ่มเครือข่ายชาวสวนยางพารารายย่อยภาคใต้นำโดยนายการบัณฑิตรามมากหนึ่งในแกนนำได้เข้ายื่นหนังสือแถลงการฉบับที่หนึ่งให้กับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้เดินทางมาปฏิบัติภารกิจมอบเสื้อครูยางแก่ตัวแทนครูยาง สิบเจ็ด จังหวัดที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่า กลุ่มนะคะเพื่อร้องเรียนให้มีการแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำโดยให้รัฐบาลค่ะชี้ว่านำรางพาราที่ราคาสูงขึ้นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทภายในเวลาหนึ่งเดือนหากไม่รับการแก้ไขทางเครือข่ายชาวสวนยางรายย่อยภาคใต้นั้นจะใช้มาตรการล่ารายชื่อ สองหมื่น รายชื่อยื่นเรื่องร้องเรียนกับรัฐบาลเพื่อเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีที่รับผิดชอบและจะรวมคนค่ะไปล้อมบ้านนายกรัฐมนตรีจนกว่าปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไข ทั้งนี้เนื่องจากว่าตลอด หก เดือนที่ผ่านมาราคายางพารานั้นยังคงต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมแม้ว่ารัฐบาลนั้นจะรับปากว่าจะทำให้ยางนั้นมีราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมก็ตาม ขณะที่บรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าก่อนที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นจะเดินทางมาถึงก็มีทั้งกลุ่มเครือข่ายชาวสวนยางพารารายย่อยภาคใต้ที่มารอยื่นหนังสือและก็กล่าวปราศัยผ่านรถขยายเสียงและเครือข่ายคนเสื้อแดงที่มารอให้กำลังใจก็มาเผชิญหน้ากันอยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรมลีการ์เด้นนะคะโดยมีกำลังค่ะเจ้าที่ชุดปราบจราจรกว่า สองร้อย นายเข้ามาควบคุมสถานการณ์แต่บรรยากาศแล้วก็เป็นไปด้วยความสงบโดยณัฐวุฒินั้นสามารถขึ้นไปปฏิบัติภารกิจบนโรงแรมได้ตามปกติทั้งสองกลุ่มค่ะได้สลายตัวไปโดยไม่มีเหตุกระทบกระทั่งแต่อย่างใดค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะกลับมาในช่วงหน้านะคะเราจะไปตามต่อกรณีที่มีการกราดยิงที่โรงภาพยนตร์ในสหรัฐที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายคนเลยค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก